พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Black Clover Mobile The Opening of Fate เกมมือถือแนว Turn-Based กราฟิกอลังการจากอนิเมะ Black Clover โดยตอนนี้ก็เปิดให้บริการในประเทศญี่ปุ่นและก็เกาหลีแล้วนะครับ ส่วนตัวผมจะเล่นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะ เพราะว่าอ่านเกาหลีไม่ออก โดยเกมนี้เราจะจัดตัวละครได้ทั้งหมด สอง คู่นะครับ ก็คือ สี่ คนนั่นเองครับ และในแต่ละคู่เนี่ยจะมีการใช้ skill โจมตีประสานกันด้วยนะและเกมนี้ก็ยังมี World Map ให้เราเดินสำรวจได้ด้วยนะ ซึ่งถ้าเกิดเราเจอแสงแล้วก็ให้ลองสำรวจดูครับ เผื่อจะได้รับไอเทมด้วย และยังมีกิจกรรมให้ทำยามว่างด้วยนะครับ อย่างเช่นการตกปลาครับผม นอกจากนี้ยังมีระบบฐานทัพด้วยนะครับ ซึ่งในนี้เราสามารถเล่นไพ่ได้ด้วยนะ ทำอาหารก็ได้ สำหรับวิธีการเล่นนะครับ ให้กดบริเวณด้านขวาบนได้เลยครับ มันอารมณ์ประมาณแนว auto เอ็ม เอ็ม โอ อ่ะ กดปั๊บมันเดินไปที่ quest ให้เลยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราก็สามารถบังคับเองได้นะครับ ดูด้านซ้ายล่างมันจะมี cursor อยู่เห็นไหมครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะ auto อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็จะมีไอเทมซ่อนอยู่ตามแผนที่ด้วยนะ ก็ต้องเดินเองบ้างอะไรบ้างครับ และในระหว่างการเล่นนะครับ จะมีแอนิเมชันแบบ ทรี ดี ให้เราดูเป็นระยะระยะอีกด้วยครับ ใครที่เป็นแฟนการ์ตูนแล้วก็ขอบอกเลยว่าฟินแน่นอนครับ เมื่อเดิน quest ไปจนถึงการต่อสู้แล้วนะครับ ก็ต้องทำการจัดทีมกันก่อนนะ วิธีการจัดทีมคือให้ท่านผู้ชมคลิกเลือกตัวละครได้เลยครับ ตัวไหนก็ได้ครับ แล้วเขาจะปรากฏรายชื่อของตัวละครที่เรามีนะครับ เราอยากจะเปลี่ยนกับใครก็คือแตะได้เลยนะครับ แบบนี้แตะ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 ก็สลับได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาจัดเนี่ยมันจะมี สี่ คนก็จริงนะครับ แต่ว่าเกมนี้จะมีการใช้ skill ประสานด้วย ก็คือเราจัด สอง คนแรกอยู่ด้วยกัน อีก สอง คนอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยจะสามารถใช้ skill ประสานด้วยกันได้ และเกมนี้มันจะมีการแพ้ทางชนะทางด้วยดูสีด้านบนเห็นไหมครับคือสีแดงเนี่ยชนะสีเขียว สีเขียวชนะสีฟ้า สีฟ้าชนะสีแดง มีแค่สามธาตุนี้นะครับในปัจจุบันนี้ แล้วก็ในแต่ละตัวละครเนี่ยมันมีสายของมันด้วยนะ เช่นรูปโล่นี่คือจะเป็นสายแท้งนะครับ ถ้าเกิดเป็นรูปนี้คือ healer นะครับ ก็คือจะเป็นสายที่เอาไว้ heal เพื่อน และมันก็ยังมีสายอื่นๆอยู่ด้วยนะครับ อย่างเช่นคนนี้ครับ เป็นสาย supporter กางโล่ได้ buff ได้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกคนนึงเป็นสาย debuff นะครับ ก็คือโจมตีไปแล้วทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกตินั่นเอง และถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะเอาตัวละครของผู้เล่นอื่นหรือเพื่อนมาใช้นะครับ กดบริเวณนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกได้เลยครับว่าจะเอาใครมาช่วย ทีนี้ในหลายๆด่านนะครับ เขาจะมีการกำหนดตัวละครเอาไว้นะครับ ว่าจะต้องใช้ใครบ้างนะครับ ก็คือมันจะเด้งขึ้นมาบอกแบบนี้เลยนะครับ หรือเวลาเราจัดทีมเนี่ย เราดูตรงนี้ก็ได้ครับ ใกล้ๆกับระดับของตัวละครอ่ะ มันจะมีบอกอยู่แล้วครับว่าต้องเอาใครลงมา แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวละครหนึ่งเขามีหลายฟอร์มเนี่ยเราเอาลงมาคู่กันไม่ได้นะครับ เขาจะให้เราเลือกแค่ฟอร์มใดฟอร์มหนึ่งเท่านั้น และบางด่านเนี่ยมันมีตัวสีแดงด้วยนะครับ ก็ตรงกันข้ามกับสีฟ้าเลยคือสีแดงเนี่ยห้ามเอาลงครับ เราจะต้องเอาตัวละครอื่นมาใส่แทนครับผม และนอกจากนี้นะครับ เมื่อท่านผู้ชมเล่นไปไกลๆเนี่ยมันจะสามารถจัดได้อีกสองอย่างนะครับดูด้านซ้ายล่างกดตัวนี้ก็ได้ แล้วก็ดูด้านขวาล่างตรงนี้เห็นไหมครับ มันคือการเอาอาหารไปทานด้วยระหว่างการต่อสู้นั่นเองครับ มันก็จะมีการบวกหลายอย่างครับ เช่น บวกการได้เงินบวก อี เอ็กซ์ พี อะไรอย่างนี้ บวกการโจมตีบวกความเร็วอะไรประมาณนั้นอ่ะ มันก็จะมีให้เราเลือกทานด้วย อีกส่วนหนึ่งที่จะจัดได้คือตรงสีส้มตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาจะไม่ได้จัดมาให้ตั้งแต่แรกนะครับ เราสามารถจัดได้ด้วยการกดปุ่มนี้อ่าแล้วเราก็เลือกว่าจะใช้ skill เบอร์ไหนก่อนนะครับ โดย skill อันแรกสุดเนี่ยเป็น skill ที่ไม่มี cooldown นะครับ ก็คือมันเลือกไม่ได้นะ มันจะต้องไปเลือก skill ที่มี cooldown อย่างเช่นอันนี้คือเป็น skill ปกติใช่ป่ะ อันนี้เป็น skill ultimate ผสานระหว่าง สอง ตัวละครนะครับ อันนี้เป็น skill ultimate ของตัวละครนั้นๆอะไรอย่างนี้ก็เลือกได้ แล้วก็จะมีอีกอันนึงคือการติ๊ก on หรือ off ถ้าเกิดว่าเรา on เนี่ยหมายความว่ามันจะใช้การโจมตีปกติหรือ skill หนึ่งเนี่ยแหละ สลับกับ skill ที่เราเลือกไว้นะครับ เพราะนั้นเริ่มต้นมาถึง turn แรกก็คือใช้ท่านี้ก่อน turn ต่อมาก็คือใช้ท่านี้ turn ต่อมาก็ใช้ท่านี้ turn ต่อไปก็จะใช้ท่านี้ พอนึกภาพออกใช่ไหมครับ เออประมาณนั้นแหละสำหรับการต่อสู้ก็เป็นแนว turn-based อย่างที่ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้เนาะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ skill ด้วยกันนะครับ แล้วก็เวลาจะโจมตีเนี่ยดูบนหัวศัตรูนิดนึงว่าเราตีเข้าไม่เข้า ถ้า great นี่คือเข้าอย่างรุนแรงเพราะว่าเราชนะทางเขา ส่วน bad คือเราแพ้ทางเขานั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดต้องการจะใช้ท่าไหนก็คือเราคลิกได้เลยนะครับ เลือกเอาว่าจะใช้ท่าไหนแล้วเราก็แตะที่ศัตรูแค่นี้แหละ โอเคนะครับ ทีนี้ตรง skill อ่ะมันจะมี สอง แบบนะครับ ก็คือใช้พลังงาน แปด หน่วยกับ หก หน่วยดูด้านขวาตรงนี้เห็นไหมถ้าเกิดเป็นใช้ แปด หน่วยตรงนี้เนี่ยจะเป็น skill ของตัวละครเราเองเลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็น หก หน่วยตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็น skill ประสานจำตอนที่เราจัดทีมแล้วเราเลือก สอง ตัวละครมายืนคู่กันได้ใช่ไหมครับที่เป็น partner กันนั่นแหละครับเขาก็จะออกมาใช้ skill ร่วมกันนั่นเองครับ ส่วนที่เป็น แปด แต้มนะครับ อันนี้คือจะเป็นการใช้ skill ultimate ของตัวละครนั่นแหละครับ อือเป็นไง โอ้โห เรียกพายุมานะครับ เรียกได้ว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันเลยทีเดียวเชียวครับ แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่อยากจะดูแอนิเมชันนะก็ทำได้นะ ก็คือแตะที่บริเวณนี้ อ่า แล้วก็ตรงนี้ครับ มันจะมีแบบ full แบบ short แล้วก็แบบ cut แบบ cut คือมันจะตัดให้เหลือแค่ หนึ่ง วินาทีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่กันละกันเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาแบบ full full ให้ดูก่อน ดูก่อนว่าแต่ละตัวละครเนี่ย skill เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้แต้มไม่พอนะครับ ก็ต้องรอก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็อาจจะโจมตีธรรมดาหรือใช้ skill ไปก่อนก็ได้ ตีไป หวดหวดหวด โอ้โห แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ แล้วตัวนี้ใช้ skill ultimate ได้ก็เดี๋ยวใช้เลยกันแล้วกันนะครับ เป็นตัวด้านขวาแล้วกันครับ เนื่องจากว่าเขาแพ้ทางเรา แต่ว่าบางท่าเนี่ยมันก็โจมตีเป็นหมู่เนาะ ก็เลือกๆไปเถอะ โอ้ดูคนนี้เป็นไง อือหือ เรียกดาบเพชรครับ ไม่รู้ใช้เพชรหรือเปล่า <laughs> ตูมโอ้โห อลังการงานสร้างจริง อือแตกยกตี้ไปเลยครับผม อ่า มาถึง wave สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ลองมาใช้ท่าอินซีบ้างดีกว่านะครับ อ่ะ ใส่น้ำแข็งเหมือนเดิม ท่าอินซียังไง ก็โดนเป็นหมู่อยู่ดีครับผม โอเค ใช้ได้ใช้ได้ ส่วนตัวละครผู้หญิงของผมเนี่ย turn เขาไม่ค่อยมาเลยฮะ เหมือนก็โดน slow หรือโดนอะไรไม่รู้ไม่ค่อยมาเลย แต่คนนี้เขาฮิวได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองท่านี้ดิ ไป อืมท่าเดี่ยวครับรุนแรงมากครับแตกไปเลยครับผมอันนี้ฮิวฮิวเดี๋ยวลองฮิวดูไหมเนี่ยเมื่อเรากดเสร็จปั๊บจะมีบอกนะว่าฮิวใครได้นะครับงั้นเดี๋ยวก็ลองฮิวพี่คนนี้ไปก่อนกันละกัน ถ้าเกิดท่านผู้ชมขี้เกียจเล่นเองนะครับดูด้านขวาบนได้เลยครับมีการเร่งความเร็วสองเท่าแล้วก็มีการ auto ด้วยนะก็สบายๆกันไปครับแต่ว่า auto เกมนี้เนี่ยมันจะพยายามใช้ skill ที่มีเลยทันทีนะครับโดยไม่สนใจว่าเลือดของศัตรูเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าว่างก็เล่นเองก็ดีนะ ส่วนการต่อสู้ประเภทอื่นๆนะครับให้เราดูบริเวณด้านล่างได้เลยนะครับนี่นี่ตรงนี้นะจะมีสองอันดูอันนี้ก่อนนะครับอันนี้คือจะเป็นพวก dungeon พิเศษต่างๆเอาไว้ฟาร์มพวกทรัพยากรต่างๆนั่นเองครับเช่นฟาร์มตังฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี อย่างเช่นอันแรกเนี่ยก็คือฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี หน้าตาเป็นอย่างนี้นะแล้วเมื่อเราผ่านในแต่ละด่านแล้วเนี่ยมันจะมีระดับความยากที่สูงมากขึ้นด้วย ส่วน dungeon ต่อมาอันนี้เอาไว้ฟาร์มหาพวกอุปกรณ์ต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็แต่ละระดับความยากเนี่ยมันจะได้คนละเซตกันด้วยนะตอนแรกผมนึกว่าไอ้ตัวเนี้ยจะลงแล้วได้พวกสาย Attack ใช่ไหมครับมันก็ถูกแต่ว่ามันถูกแค่ด่านแรกเท่านั้นครับที่มันจะบวกพวกสาย Attack เนาะถ้าเกิดว่าเป็น wave ที่สองหรือว่าด่านความยากที่สองเนี่ยมันดันไปบวกสายป้องกันซะอย่างนั้นครับ ส่วนที่เปิดแล้วอีกอันหนึ่งด้านขวาตรงนี้นะครับก็คือในแต่ละแผนที่ครับมันจะมีพวก dungeon อยู่อะเราแตะไปได้เลยนะครับคือถ้าเกิดเราทำแต่ quest หลักอย่างเดียวเนี่ยบางทีพลังงานมัน regen ไม่ทันไงเราอาจจะมาลงพวก dungeon พวกนี้นี่แหละนะครับเพื่อทำการฟาร์มพวกทรัพยากรต่างๆและ dungeon พวกเนี้ยมันสามารถปล่อย bot ได้ด้วยนะครับอย่างเช่นผมอยากจะได้อาวุธกันละกันเนาะผมก็มาเลือกสัก dungeon หนึ่งนะครับแล้วก็กดตัวนี้ใช่ไหมเพื่อที่จะลงไปต่อสู้ทีนี้ดูด้านล่างจะเห็นว่ามันมีปุ่มเด้งขึ้นมาอีกอันหนึ่งคือการ auto นั่นเองครับท่านผู้ชมก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะปล่อย bot กี่รอบนะครับเสร็จแล้วก็กดตัวนี้มันจะมีการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับจะไม่ตั้งก็ได้นะแต่นี้คือที่เขาให้ตั้งคือถ้าเกิดว่ามีตัวละครเลเวลถึงตามที่กำหนดนะครับก็จะให้หยุด bot โดยไม่สนใจว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะสั่งไว้กี่รอบเช่นสมมติผมสั่งร้อยรอบแต่ว่ารอบที่ยี่สิบอย่างเงี้ยมันดันมีคนเลเวลหกสิบก่อนก็คือผมโฟกัสไว้ที่คนนี้ถ้าคนนี้เลเวลหกสิบปั๊บจะหยุดเลยโดยไม่ได้สนใจอีกแปดสิบรอบที่เหลืออะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้เซตได้แค่เลเวลนะคือเกมนี้จะมีเรื่องของระดับความสนิทกับตัวละครด้วยก็ทำได้เหมือนกันครับอย่างเช่นผมบอกว่าเฮ้ยหัวใจถึงเลเวลสิบของคนนี้หยุด bot เลยอะไรแบบนี้เป็นต้นตั้งค่าได้ด้วยนะครับ และในระหว่าง bot นะครับถ้าเกิดต้องการให้หยุดก็คือกดตัวนี้นะถ้าเกิดเรากดตัวนี้เนี่ยมันจะ bot แค่เฉพาะด่านนี้นะครับเมื่อจบแล้วก็คือจะหยุดและ สำหรับ dungeon ที่เป็นรูปดาบใหญ่อันนี้นะครับก็จะเป็น dungeon ฟาร์มทรัพยากรเหมือนกันครับแต่ว่ามันจะจริงจังกว่าครับโดยเฉพาะอันแรกสุดเนี่ยจะเป็นการสู้กับบอสวันหนึ่งลงได้แค่สามครั้งนะครับแล้วก็ลงแล้วเนี่ยจะได้รับ item ที่ใช้ในการเลื่อนขั้นตัวละครเนาะสำหรับ dungeon นี้เนี่ยจะเป็นการสู้กับบอสนะครับแต่ว่าดูด้านซ้ายบนสิมันจะมีเวลาอยู่ด้วยนะนั่นหมายความว่าเราจะต้องจัดการบอสให้ได้ภายในเวลาที่กำหนดนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่ชนะ dungeon นี้นะครับเมื่อจัดการบอสได้แล้วนะครับมี cutscene เป็นแอนิเมชันให้ดูด้วยนะครับงานดีจริงๆนอกจาก item ที่เราจะได้รับแล้วนะครับดูด้านซ้ายล่างนะครับมันจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมจากการที่ท่านผู้ชมเนี่ยมีการเก็บแต้มคือแต้มเนี่ยมันได้จากการเล่นนี่แหละยิ่งเราเล่นดีๆฆ่าศัตรูได้ไวๆอ่ะเราจะได้รับแต้มตรงนี้เยอะตามไปด้วย ส่วน dungeon เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นไต่หอคอยนั่นเองครับก็ยิ่งไต่ไปเรื่อยๆก็ยิ่งได้รับของรางวัลเยอะเนาะโดยเฉพาะไอเทมที่ไว้ใช้ในการอัปเกรด skill ครับส่วนอีกสองอันเนี่ยเป็น dungeon ที่เอาไว้ฟาร์มทรัพยากรเหมือนกันคืออันเนี้ยลงแล้วจะได้รับตัวขวด อี เอ็กซ์ พี เยอะอันเนี้ยลงแล้วจะได้รับเงินเยอะวันหนึ่งลงได้อย่างละสามครั้งเหมือนกันนะครับ ส่วน arena เกมนี้ก็มีนะครับท่านผู้ชมดูด้านขวาบนที่เป็นรูป clover ครับเนี่ยมันมีนะแต่ว่าผมยังเล่นไม่ถึงเท่านั้นเองครับ ส่วนด้านล่างอีกอันหนึ่งที่เป็นเข็มทิศตรงนี้นะครับอันนี้คือมันจะเป็นการสรุปว่าใน World Map นี้เนี่ยเราทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างเช่นตรงนี้ครับจิ๊กซอว์คือผมยังเก็บจิ๊กซอว์ไม่ครบทั้งเก้าอันนะครับแล้วจิ๊กซอว์เนี่ยถ้าเกิดเราสะสมครบแล้วนะครับมันจะปลดล็อกเหมือนกับเป็นการ์ด skill อะให้กับตัวละครตัวนั้นด้วยนะครับ World Map แรกจะเป็นพระเอกแล้วก็ World Map ที่สองจะเป็นอันนี้แหละ แล้วจิ๊กซอว์หามาได้ไงใช่ไหมครับก็มันได้จากหลายวิธีครับเช่นเล่นไปเรื่อยๆตามเนื้อเรื่องนะครับหรือแม้กระทั่งการขุดคุ้ยพื้นแบบนี้บางทีก็เจอนะแล้วก็จะมีส่วนที่มันเป็นการลง dungeon ของประจำแต่ละแผนที่อ่ะใน dungeon มันก็จะมีพวกจิ๊กซอว์อยู่เหมือนกันครับลองลองส่อง item ดูก่อนก็ได้เนาะก่อนจะลงไปอ่ะ ส่วนอันที่สองนะครับอันนี้คือจะเป็นเหมือนกับ quest ย่อยอะครับคือเราสามารถที่จะกดคุยกับ เอ็น พี ซี เพื่อที่จะไปรับ quest แล้วก็เดิน quest ได้ เมื่อเดินทางมาถึง เอ็น พี ซี แล้วกดด้านซ้ายตรงนี้นะครับจะเป็นการรับ quest นะครับอ่าก็กดเสร็จปั๊บกดตัวนี้ต่อได้เลยครับหลังจากนั้นดูด้านขวาบนจะเห็นว่ามี quest ย่อยโผล่มาแล้วใช่ไหมครับก็กดตัวนี้แหละครับเพื่อที่จะเดินไปยังสถานที่ที่เกี่ยวข้องได้เลยโดย quest เนี่ยลุงแกเขาให้ไปสู้กับแก๊งหมีครับผมก็เลเวลประมาณแค่สิบกว่าเท่านั้นเองครับไม่ยากเท่าไหร่ครับ พอทำเสร็จแล้วก็กดที่เดิมนะครับมันก็จะเดินมาหา เอ็น พี ซี ให้เราเลยครับอย่าลืมกดที่เดิมด้วยนะเพื่อทำการส่ง quest นะครับส่วน quest ที่สองของลุงนะครับเป็น quest ค้นหาครับคือเดินมาข้างๆเลยด้านขวาแป๊บเดียวเจอเลยครับเนี่ยแหละขโมยกันมาซึ่งซึ่งหน้าอย่างนี้เลยครับเสร็จแล้วก็เอาไปส่งให้กับลุงเขาแค่นี้เองครับง่ายๆส่วน quest ที่สามของลุงเนี่ยสู้อย่างเดียวเลยครับง่ายๆก็ไม่มีอะไรครับผมทีนี้พอเราทำเสร็จแล้วจะเห็นว่ามันมีแต้มจับมือเด้งขึ้นมาด้วยนะครับคำถามต่อมาคือแล้วแต้มจับมือมีไว้ทำไมใช่ไหมครับคืออย่างนี้ในแต่ละแผนที่อ่ะมันจะมี เอ็น พี ซี ที่ขายของกับซื้อของอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราลองไปเช็คดูจะเห็นว่ามันจะมี item บางรายการนะครับที่จำเป็นจะต้องใช้แต้มจับมือเนี่ยแหละครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่รู้ว่าร้านค้าอยู่ไหนเนี่ยให้แตะที่แผนที่ด้านขวาล่างตรงนี้นะเสร็จแล้วก็กดที่ร้านค้าแล้วก็กดด้านล่างได้เลยแค่นี้แหละเดี๋ยวมันจะเดินไปหา เอ็น พี ซี ให้เลยเออแล้วก็ร้านค้าเนี่ยมันจะมีทั้งการซื้อและการขายนะก็คือดูด้านซ้ายอันนี้คือเป็นการซื้อและตรงนี้เป็นการขายนะครับแล้วผมเนี่ยไปจับปลามาก่อนเนี่ยเอามาขายได้ตัวตั้งเป็นหมื่นเลยนะ ส่วนด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับมันคืออันเดียวกับที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของการไปสำรวจในแต่ละแผนที่ใช่ไหมอ่าในแต่ละแผนที่ก็จะมี dungeon ให้ลงครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้ก็คือการตกปลานั่นเองเนาะกดปั๊บมันก็จะเดินไปหาแหล่งตกปลาให้เลยนะครับแล้วก็ตกได้เลยง่ายๆเนาะก็คือแตะเสร็จปั๊บรอเวลาถ้าเกิดว่าขึ้นเครื่องหมายตกใจก็รีบกดเท่านั้นเองครับผม ส่วนอีกสองอันตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยกันละกันครับยังเล่นไม่ถึงครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเปิดเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาว่าด้วยเรื่องของการเปิดกาชาปองกันแล้วกันนะครับกาชาปองอยู่ไหนอยู่ตรงนี้เลยครับด้านขวาล่างที่เป็นรูป clover ครับตรงนี้ เมื่อท่านผู้ชมเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับ จะมีการให้เรามาเปิดกาชาปองนะครับ ซึ่งเขาจะให้เรา reroll ได้ ยี่สิบ รอบ และเราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะเอารอบไหนนะครับ มันจะมีปุ่มบันทึกนะครับ งั้นเดี๋ยวมาดูบรรยากาศการเปิดกาชาปองกัน ผลแรกนี่ดีแน่เลยครับ เพราะว่ามีข้อความขึ้นมาก่อนที่จะเปิดตัวละครแบบนี้นะครับ อืม ก็ใช้ได้ครับ ระดับ เอส เอส อาร์ เป็นสายแทงค์ด้วยนะครับ Defender แล้วถ้าเกิดเราเห็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราจะได้รับตัวละครแน่นอนนะครับ คือเกมนี้มันอาจจะไม่ได้ตัวละครอย่างเดียวด้วยนะคนที่สองที่ผมได้คือเป็น rank R นะครับ ก็เป็นสาย Attacker นะครับผมสายโจมตีนั่นแหละ ส่วนที่เป็นรูปหนังสืออันนี้คือเป็นไอเทมที่ติดให้ตัวละครนั่นแหละครับ เพิ่ม status เพิ่มความสามารถสกง skill อะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าเกิดใครขี้เกียจดูก็ปุ่ม skip มีนะครับ ด้านขวาบนนะครับเนี่ยนะปุ่ม skip นะอะลอง skip ดูเลยก็แล้วกันครับ มาลองดูซิได้ใครบ้าง ก็จะเห็นว่าได้ เอส เอส อาร์ หนึ่งนะครับและ rank R สองคนนะครับ อีก สองคนนี้ก็คือซ้ำใช่ป่ะ ก็เลยกลายเป็นเศษเกลือกันไปนะครับ เมื่อท่านผู้ชมเปิดครบแล้วนะครับ ก็มันจะมีอยู่ สองสาม ปุ่มที่ต้องดูไว้นะครับ ปุ่มแรกคือการ reroll ใหม่นะครับ ก็คือกดปุ่มนี้ ส่วนปุ่มด้านขวาล่างสุดเนี่ยจะเป็นการบันทึกเก็บไว้นะครับ ก็คือยังไม่เลือกตอนนี้แต่แค่เรา save เก็บไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมต้องการที่จะเอาอันนี้นะครับ ก็คือให้กดปุ่มที่ สอง แทนเท่านั้นแหละครับ และเกมนี้จะมีการแจกตั๋วมาให้เรา สามสิบ ใบนะครับ ก็คือเราสามารถกดที่บริเวณนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมรับของไม่หมดแล้วไง อย่าลืมมากดรับด้วยกันละกันนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเปิดกาชาปองกันเนาะ ก็จะมี สี่ ตู้ครับ ตู้แรกสุดนี้จะต้องใช้เพชรนะครับ ก็คือต้องเป็นเพชรเติมด้วยนะ แต่ผมไม่ได้เติมเงินก็ขอข้ามนะครับ แล้วก็ตู้นี้มีโอกาสได้ สาม คนเลยนะครับ แล้วก็ตู้ต่อไปก็มีโอกาสได้คนนี้ อีกตู้หนึ่งก็ได้คนนี้ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันแล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้นะครับที่ไม่ได้มีรูปใครขึ้นมาเลยก็คือจะไม่ได้มีใครเป็นพิเศษนะครับ ก็คือเป็นตู้ปกตินั่นแหละ ซึ่งตู้นี้จะเปิดได้ฟรีวันละหนึ่งรอบด้วยนะ ส่วนตู้สุดท้ายจะเป็นตู้เพื่อนครับ ก็คือเราต้องมีเพื่อนก่อน แล้วก็ส่งแต้มหากันถึงจะมาเปิดได้ งั้นเดี๋ยวผมเอาตู้นี้กันแล้วกันนะครับ สามสิบใบดูซิจะได้อะไรกับเขาบ้าง มา เนื่องจากแอนิเมชันเรารู้แล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงก็ขอกด skip เลยก็แล้วกันนะครับ อืมทำไมเปิดเองแล้วมันเค็มๆอย่างนี้ล่ะ รอบที่สองดูซิเค็มไหม โอ้โห เค็มเหมือนเดิมเลยจ้า แล้วก็เปิดได้อีกแค่รอบเดียวใช่ไหมอ่ะ จัดไปรอบสุดท้าย โอ้โห ยังคงเค็มเหมือนเดิม เค็มหนักมาก เพราะฉะนั้นกาชาปองฟรีรอบแรกเนี่ยหาตัวอวยให้ได้ก่อนเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยงานเข้าเลย แต่ว่าเกมเนี่ยมันจะมีการันตีที่ สองร้อย โลนะครับ ดูด้านซ้ายล่างก็ได้นะครับ ก็คือกดตัวแว่นขยายก็ได้ครับ เนี่ยเขาจะมีบอกเลยว่าเราจะได้ สาม คนนี้แน่นอนนะครับ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดว่าเปิดครบนะ พูดถึงแต้มเพื่อนนะครับ แล้วเราหามาได้ยังไง ดูด้านขวาบนได้เลยครับ ที่เป็นรูป clover ครับ แล้วก็มาที่เมนูนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ดูด้านซ้ายต่อได้เลยนะครับ เมนูที่สองนี่แหละครับ คือการหาเพื่อนนะครับ พิมพ์ชื่อเพื่อนไปได้เลยนะครับ หรือเราจะกดบวกตรงนี้ก็ได้ครับ พวกนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับผู้เล่นขาจรที่เกมเขาแนะนำมานั่นแหละครับ และถ้าเกิดมีคน add มานะครับจะอยู่เมนูที่สี่ด้านซ้ายมือนะครับกดติ๊กถูกนะครับเพื่อรับเป็นเพื่อนเนาะส่วนคนที่เรา add ไปหาเขาเมื่อกี้แล้วเขาไม่ยอมรับสักทีเนี่ยเราก็มาที่เมนูที่สามได้นะครับกด X กากบาททิ้งไปได้เลยครับไม่ยอมรับสักทีแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนแล้วเนี่ยกลับมาที่เมนูแรกนะครับจะเห็นว่าเราสามารถส่งหัวใจหากันได้แล้วนะครับก็เอาไปเปิดกระชับปองนั่นแหละ ส่วนการอัปเกรดตัวละครนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูบริเวณด้านล่างนะครับที่เป็นรูปผ้าคลุมตรงนี้นะเสร็จแล้วก็เลือกตัวละครที่ต้องการได้เลยแล้วก็ดูด้านล่างสุดตรงนี้เลยครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือการอัปเกรดเลเวลนั่นแหละกดตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็เลือกได้เลยว่าจะอัปเกรดถึงเลเวลเท่าไหร่หรือกด max ไปเลยก็ได้ครับจะได้อัปเกรดจนทรัพยากรหมดกันไปเลยครับส่วนอันที่อยู่ข้างๆกันนะครับตรงนี้ก็คือ rank up คือการเลื่อน rank นะครับเกมนี้เราเลื่อน rank ได้นะเช่น เอส อาร์ เป็น เอส เอส อาร์ ได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยต้องอัปเกรดเจ้านี้ก่อนโดยใช้ไอเทมหน้าตาประมาณอย่างนี้ที่เราไปสู้กับบอสได้มานั่นแหละหรือใช้เศษของตัวละครที่เราเปิดกระชับปองซ้ำก็ได้นะครับแต่อย่าใช้ตัวละครที่เราคิดว่าเราจะใช้นะเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ยอัปเกรดครบสี่ส่วนเมื่อไหร่นะครับอ่ะอย่างนี้ก็แล้วกันเนี่ยเนี่ยพระเอกร่างนี้ครบสี่ส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะให้เราใช้เศษของตัวละครตัวเองเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เศษของตัวละครอื่นไปก่อนอ๋อและนอกจากนี้คือท่านผู้ชมจะต้องไปเก็บเลเวลจนกว่าจะตันด้วยนะครับเราถึงจะทำการเลื่อนขั้นเป็นระดับที่สูงกว่าได้ ส่วนที่อยู่ข้างๆกันอันนี้เอาไว้ทดลอง skill นะครับอันนี้ไป test กันเองกันละกันเนาะแล้วก็อันนี้มีการตั้งเป็นหัวหน้าด้วยเออตั้งไว้ตรงนี้เลยกันละกันนะครับแล้วก็จะมีระบบจีบสาวด้วยนะครับซึ่งมันก็คือการสนิทสนมกับตัวละครนั่นแหละอาจจะไม่ได้เป็นการจีบสาวเสมอไปนะเมื่อหัวใจมันถึงเนี่ยก็รับของรางวัลเพิ่มเติมได้นะครับและถ้าเกิดหัวใจเยอะๆเนี่ยเราจะได้รับเศษของตัวละครเนี่ยรวมแล้วห้าชิ้นเลยนะและถ้าเกิดว่าหัวใจขึ้นช้าเนี่ยมาที่เมนูนี้ได้นะครับจะมีพวกของขวัญให้เรากดใช้ด้วยอ้าวแล้วหัวใจมันขึ้นได้ไงถ้าเกิดไม่มีของขวัญพาไปสู้ครับพาไปสู้เรื่อยๆหัวใจจะขึ้นเอง ส่วนต่อมาให้ดูด้านซ้ายนะครับถ้าเป็นอันแรกเนี่ยคือระบบ skill นะครับโดยเราเนี่ยสามารถที่จะติดตั้งการ์ด skill ได้ด้วยนะครับแล้วการ์ดพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปซึ่งอันนี้ดีมากในช่วงแรกเพราะว่ามันจะบวกความแรงของ skill โจมตีทุกอย่างเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและนอกจากการ์ดทั่วไปนะครับยังมีการ์ดเหมือนกับประจำตัวละครด้วยนะถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครตัวเดียวกันใส่เนี่ยมันจะมีการไปบวก skill เพิ่มเติมด้านซ้ายด้วยเห็นไหมครับอ่ะก็ต้องเลือกกันให้ถูกใบด้วยนะ แล้วถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดคือกดตัวนี้ แล้วก็กดตัวนี้ อ่าแล้วเวลาอัปเกรดคือยังไงคือให้ใช้การ์ดซ้ำนั่นเองครับการ์ดใบนี้ไม่มีซ้ำไงมันก็เลยอัปเกรดไม่ได้เดี๋ยวลองมาดูอันนี้ก็แล้วกันครับอันนี้ผมมีซ้ำนะครับผมก็ทำเหมือนเดิมเลยคลิกตรงนี้คลิกตรงนี้แล้วก็เลือกการ์ดซ้ำเห็นไหมครับเออแค่นี้แหละก็สามารถอัปเกรดได้แล้ว ส่วน skill อื่นๆของตัวละครเราก็อัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับโดยใช้ไอเทมหน้าตาประมาณอย่างนี้ก็ไปไต่หอคอยหาเอาก็ได้เนาะส่วนเมนูต่อมาด้านซ้ายอันที่สองจะเป็นการสวมใส่อุปกรณ์นั่นเองครับถ้าเกิดจะไม่คิดอะไรมากนะครับด้านขวาล่างตรงนี้เลยเนี่ยคือการใส่โดยอัตโนมัติและไอ้เกมเนี่ยมันจะมีช่องอยู่ด้วยใช่ไหมครับก็ถ้าเกิดอยากจะมีช่องเยอะๆก็ไปทำการเลื่อนขั้นตัวละครเนาะเมื่อกี้อธิบายไปแล้วส่วนถ้าเกิดจะเอาออกนะครับก็คือด้านขวาล่างเหมือนกันตัวนี้ครับจะเป็นการเอาออกนั่นเองครับง่ายๆแค่นี้เลยหรือถ้าเกิดเราอยากจะใส่เองทีละส่วนก็ทำได้ก็คือคลิกที่ด้านขวานะครับตรงนี้แล้วก็คลิกตรงนี้ แล้วเราก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะไปลงช่องไหนนะครับอย่างกับต่อตัวต่อเลโก้อะไรแบบนั้นเลยส่วนอันที่สามด้านซ้ายคือการจีบตัวละครนั่นแหละครับอันนี้พูดไปแล้วเนาะแล้วก็อันที่สี่จะเป็น costume นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่ามีก็มาเปลี่ยนได้เลย ส่วนอุปกรณ์ของเกมเนี่ยมันอัปเกรดได้ด้วยนะท่านผู้ชมดูตรงกระเป๋าอะครับเออคลิกเข้ามาแล้วดูด้านซ้ายครับมันจะมีแบ่งหมวดไว้ใช่ไหมอาวุธเนี่ยจะอยู่หมวดที่สองเราเลือกอาวุธก่อนนะครับแล้วดูด้านขวาล่างตรงนี้นะครับนี่นะเออเสร็จแล้วจะเห็นว่ามันมีการอัปเกรดด้วยนะครับแต่ผมยังเล่นไม่ถึงเท่านั้นเองและนอกจากอัปเกรดแล้วเราสามารถขายได้ด้วยนะคือกดตัวนี้แหละเป็นการขายนะครับหรือถ้าเกิดอยากจะขายหลายๆอันก็คือกดตัวนี้แล้วเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะขายอะไรแต่จะมีข้อแม้ว่าเราไม่ได้ติดตั้งให้กับตัวละครอื่นอยู่นะส่วนเสริมอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้คืออยู่ด้านขวาล่างสุดตรงนี้นะครับมันคือระบบฐานทัพของเรานั่นเองเข้ามาในนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมให้เราทำนะครับ เอ็น พี ซี ที่มีรูปบนหัวแบบนี้ก็คือเราสามารถเข้าไปคุยกับเขาได้แล้วกดปุ่มด้านซ้ายนะครับจะมีกิจกรรมให้ทำอย่างเช่นคนนี้ก็คือให้เราเล่นมินิเกมนะครับสำหรับการเล่นก็คือท่านผู้ชมต้องแตะที่ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อจั่วว่าจะได้การ์ดอะไรครับและท่านผู้ชมต้องรีบเอาการ์ดที่มันใกล้เคียงกันลงไปทันทีครับอย่างเช่นเมื่อกี้คือสี่ใช่ไหมอันนี้ก็ห้าอันนี้ก็หกอันนี้เป็นแหม่มก็คือเอาแจ็คไปลงใช่ไหมครับเสร็จแล้วต้องแตะการ์ดตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเล่นต่อนะครับอย่างด้านบนเนี่ยเขาหยุดเพราะว่าเขาไม่มีการ์ดไงเขาเล่นต่อไม่ได้นะครับผมก็ลงห้าไปเดี๋ยวเราเขาลงหก ลงหกมาผมก็ลงห้าต่ออันนี้เขาลงสี่เอาไม่เป็นไรผมลงห้าต่อ อ่าผมก็รอโอเคเล่นไม่ได้แล้วครับรอครับผมลงสี่มาดิมีไหม เขามีหกว่ะอันนี้ผมก็ต้องรอนะครับถ้าเกิดว่าต่างฝ่ายต่างไม่มีการที่จะลงแล้วนะครับก็ต้องมาทำการแตะตรงด้านซ้ายเพื่อที่จะ reset การ์ดตรงกลางใหม่ว่าจะได้แต้มเท่าไหร่ครับแล้วเราก็เล่นเหมือนเดิมไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบนั่นเอง ส่วนคนต่อมาคนนี้นะครับเอาไว้ทำอาหารนั่นเองนะครับคลิกที่ด้านซ้ายเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดูเมนูอาหารด้านขวาได้เลยครับถ้าเกิดเรามีของมากพอก็สามารถทำได้เนาะและถ้าเกิดว่าไม่พอทำไงก็ไปที่ร้านค้าได้เลยอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะไปซื้อที่ร้านค้าได้เลยครับแล้วดูการทำอาหารดิเป็นไงโอ้โหโคตรน่ารักโคตรอลังการเลยอ่ะส่วนคนต่อมานะครับที่นั่งอยู่ด้านในสุดนะครับอันนี้คือจะเป็นฟังก์ชันเรื่องของการย่อยการ์ดนั่นเองครับคือการ์ดพวกนี้ถ้าเกิดเราไม่ใช้แล้วเนี่ยเอามาย่อยได้นะก็จะได้รับหน้าตาไอเทมประมาณนี้มาครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่พ่นควันอยู่นะครับคุณเกรใช่ไหมครับคุณเกรเนี่ยคือเขาจะมีหน้าที่ในการเอาไอเทมของเราเนี่ยแหละครับที่เป็นขั้นต่ำเนี่ยแลกขึ้นไปในขั้นสูงได้เพื่ออีกหน่อยเราต้องอัปเกรดตัวละครแล้วใช้ของเยอะกว่าเดิมไง นอกจากนี้เกมนี้ยังมีระบบ Idle ด้วยนะครับดูด้านขวาเห็นไหมเออนี่แหละอย่าลืมแวะเวียนกันมารับของรางวัลด้วยนะครับ พูดถึงของแจกฟรีก็มีเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชมดูด้านขวาบนก็ได้ที่เป็นรูปจดหมายนะครับก็มารับให้หมดเลยนะพอดีผมรับไปหมดแล้วนะครับมันก็หายไปหมดแล้วแล้วก็ด้านขวาตรงเนี้ยมันจะเป็นพวกภารกิจประจำวันประจำสัปดาห์เออ achievement อ่ะก็มารับให้หมดเหมือนกันแล้วก็จะมีด้านซ้ายด้วยนะครับอันนี้คือจะเป็น Battle Pass นะครับอันนี้รู้กันเนาะมันจะมีพวกภารกิจประจำวันให้ทำเช่นให้ไปสู้ให้ไปเปิดกาชาปองให้ไป ลง arena อะไรเงี้ยเนาะเมื่อเราทำภารกิจผ่านเนี่ยจน level up ก็รับของฟรีได้แต่ถ้าเกิดเติมเงินใช่ไหมก็จะได้รับของฟรีที่อยู่ด้านล่างไปด้วยนะครับส่วนนั้นข้างๆกันนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวละครฟรีระดับ เอส เอส อาร์ ที่เราสามารถเลือกได้สามตัวแต่ว่าไม่ใช่กดปุ๊บแล้วเราจะได้เลยนะคือถ้าเกิดเราเลือกแล้วนะครับเราจะต้องทำภารกิจให้ได้ตามที่กำหนดด้วยโดยเขาจะมีเวลาให้ประมาณสามสิบห้าวันซึ่งถ้าเกิดเราไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไรนะกดตัวนี้เลยมันจะวาร์ปพาไป dungeon ที่เกี่ยวข้องให้เลยครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ต้องการตัวละครตัวนี้แล้วอยากเปลี่ยนตัวก็สามารถกด reset ด้านขวาบนได้นะครับแล้วกดตัวนี้นะแล้วก็ไปเลือกตัวละครที่ต้องการได้เลย ส่วนอีกอันนึงพี่แว่นคนนี้นะครับก็คือจะเป็นพวกภารกิจตามเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับก็อย่าลืมแวะมารับด้วยกันละกันเนาะและยังมีอีกครับด้านซ้ายสุดตรงนี้ครับที่มีคำว่าอีเวนต์อยู่นะครับมันจะมีเต็มเลยนะครับอย่างเช่นอ่ะ login ประจำวันเติมเงินครั้งแรกอะไรเงี้ยภารกิจเจ็ดวันอ่ะก็ลองมาดูกันละกันแจกเพียบเลย ส่วนอีกอันนึงนะครับมันจะแอบอยู่ด้านขวาบนนะครับแล้วก็เมนูนี้นะครับที่เป็นเหรียญตาครับมันคือ achievement นั่นแหละครับถ้าเกิดว่าเราทำจนไอตัวเนี้ยมันเต็มอ่ะก็ได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะเรียกได้ว่าได้ซ้ำได้ซ้อนกันเลยทีเดียว ส่วนต่อมาขอพูดถึงร้านค้ากันแล้วกันนะครับอยู่ตรงนี้นะนี่นี่ตรงนี้ก็มีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับเช่นอันแรกสุดอันนี้สายเติมเงินนะใครอยากจะซื้ออะไรก็ลองดูกันแล้วกันนะครับส่วนตัวผมคิดว่าไม่ซื้อดีกว่ารอเข้าไทยก่อนนะแล้วก็มันจะมีพวกแลกของด้วยก็คืออยู่ด้านซ้ายตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าเรามีเศษของตัวละครนะครับแล้วเราแบบไม่ได้ใช้เยอะจริงๆอ่ะเราเอามาแลกตั๋วได้ด้วยเนี่ยดูดิเห็นไหมซึ่งมันจะให้เราเลือกครับว่าเราจะใช้เศษแปดอันเนี่ยอันไหนบ้างนะครับเราคลิกเลือกได้เลยนะหรือเราจะแลกเป็นคนๆไปเลยก็ได้นะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ตัวละครนะครับเป็นแค่เศษเฉยๆนะครับถ้าเกิดเป็นตัวละครต้องอันนี้อันนี้เป็นตัวละครแล้วก็ไม่ได้มีแค่ตัวละครหรือเศษตัวละครนะมันจะมีพวก skill ด้วยเห็นไหมครับอ่าแล้วก็ดูด้านซ้ายมีอีกนะเนี่ยเห็นไหมสกง skill ระดับ เอส เอส อาร์ ก็มีนะครับแล้วก็อีกอันนึงอันนี้น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเราสามารถที่จะเอาหินที่มันระดับต่ำเนี่ยแลกขึ้นมาเป็นระดับที่มันสูงกว่าได้ด้วยนะครับซึ่งมันจะมีโควต้าด้วยนะว่าแลกได้เท่าไหร่เช่นอันนี้คือแลกได้สี่ครั้งเท่านั้นส่วนเมนูที่สี่ด้านซ้ายอันนี้คือจะเป็นพวกของที่มีมาขายเป็นประจำวันอะสุ่มๆกันมาขายนะครับก็มีทั้งที่ใช้เพชรแล้วก็ใช้เงินเนาะและอันสุดท้ายครับก็คือถ้าเกิดท่านผู้ชมไปเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเช่น arena อย่างเงี้ยมันจะได้รับแต้มมาก็เอาแต้มเนี่ยมาแลกของรางวัลได้แล้วมันก็มีหลายกิจกรรมอ่ะก็ลองดูกันแล้วกันครับส่วนการตั้งค่าจะอยู่ด้านซ้ายบนรูปของเราเลยครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะแก้ชื่อแก้คำแนะนำอะไรเนี่ยก็ทำได้นะครับส่วนการตั้งค่ากราฟิกเนี่ยจะอยู่ด้านขวาบนนะครับที่เป็นรูป cover นะแล้วก็ดูตรงนี้ครับนี่นี่นี่จะมีคำสั่ง option ที่เป็นฟันเฟืองอยู่เสร็จแล้วก็ให้มาดูเมนูที่สามด้านซ้ายนะครับก็จะมีการปรับขนาดหน้าจอจะกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ frame rate เท่าไหร่แล้วก็ปรับกราฟิกอันนี้คือไม่ได้สูงที่สุดนะแค่สูงเฉยๆมีสูงกว่านี้อีกเหรอผมก็ไม่รู้นะว่ามันสูงได้มากกว่านี้อีกแค่นี้ก็สูงจะแย่แล้ว ส่วนเมนูที่ สี่ คือการปรับภาษานะครับ ณ ปัจจุบันมีแค่เกาหลีกับญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ ส่วนอีกอันนึงตรงนี้จะเป็นเสียงพากย์ครับ อันนี้ไม่รู้ภาษาอะไรเหมือนกันนะ แต่อันเนี้ยเป็นภาษาญี่ปุ่นครับ ส่วน ไอ ดี นะครับ ก็คือจะอยู่บริเวณด้านซ้ายล่างสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเห็นว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้ล็อกอินอ่ะ ก็คือมาล็อกอินที่นี่ได้นะครับ ส่วนตัวผมล็อกอินมาตั้งแต่แรกแล้วก็ log off ได้ และถ้าเกิดใครต้องการที่จะรีเซ็ต ไอ ดี ทำได้นะครับ คือกดตัวนี้นะ มันจะเป็นการลบ ไอ ดี นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ลบทันทีนะครับ เขาบอกว่าใช้ระยะเวลา สิบสี่ วันนะครับในการลบทิ้งเนาะ ถ้าเกิดต้องการลบแล้วก็พิมพ์คำว่า Black Clover เข้าไป แล้วก็กดปุ่มสีแดงได้เลยก็เป็นว่าสำหรับคลิปรีวิวฉบับเบื้องต้นก็ไว้เพียงเท่านี้กันละกันเนาะ เนื่องจากว่าเกมนี้มีแนวโน้มเข้าไทยสูงมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปจัดหนักจัดเต็มกันอีกทีนึงตอนภาษาไทยมาก็แล้วกันนะครับ